สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีเข้า BIOS ของ Lenovo Yoga 500 นะครับ ว่ามันเข้ายังไงแบบไหน เดี๋ยวทำตามผมเลยนะครับ ก่อนอื่นก็กดเปิดปุ่ม power ครับ กดเปิดปุ่ม power แล้วกดฟังก์ชันค้างไว้ แล้วกด F2 นะครับ แต่ฟังก์ชันเรายังกดค้างไว้อยู่นะครับ แล้วกด F2 แล้วมันก็จะเข้าหน้า BIOS แล้ว เนี่ย ประมาณนี้ฮะแต่ ให้เรามาปรับตรงนี้นะครับ Intel Virtual Technology ให้มันเป็น Enable ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็น UEFI พอดีผมจะลง Windows 10 พอดีนะครับ เซตมันเป็น UEFI พอดี ประมาณนี้ครับ เวลาจะเซฟเราก็กดฟังก์ชัน F10 เหมือนกันนะครับ F10 แล้วก็ Enter Boot Menu ฟังก์ชัน F12 นะครับ ให้กดฟังก์ชันค้างไว้แล้ว F12 นะครับ มาแล้ว เครื่อง Yoga 500 นะครับ เราจะเข้าไปออดให้เรากดฟังก์ชันตรงเนี้ย ฟังก์ชันตรงนี้ครับ ฟังก์ชันแล้วกด F2 เข้า BIOS ไปเซตค่าตั้งค่านะ ส่วน Boot Menu ฟังก์ชัน F12 นะ ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ไม่ยากนะครับผมยังไงก็ ลองทำตามดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ